ก็สวัสดีครับ สวัสดี ทุกๆคนผ่าน Facebook ของผมเชฟซาโจพันล้านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลูกๆหลานๆนะครับ ผ่าน Facebook ทำไม วันนี้ผมขออนุญาตอัดคลิปแชร์ประสบการณ์นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรงงาน สำหรับคนไทยทุกคนทั่วประเทศ แล้วก็ทุกๆคนทั่วโลกที่ใช้แรงงาน คือทำไมผมเอาเอามาพูดนะครับ ด้วยประสบการณ์การทำงาน จาก ลูกจ้าง เงินเดือนห้าร้อยบาท ผมก้าวมาสู่การทำธุรกิจ นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมสำเร็จ แต่ผมเห็นวิถีชีวิตของตัวเองและคนรอบข้าง ที่ก้าวผ่านการใช้แรงงานมา คืออยากจะพูดอย่างนี้ครับว่าโลกมันเปลี่ยนหลายอย่างมันเปลี่ยนไปมาก ผมอยากให้เพื่อนๆน้องๆลูกหลานหรือพี่ๆคนที่กำลังมองอยากจะทำสิ่งใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ทุกวันนี้ความสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นมันจะมีความ คือความง่ายในตัว คือทำไมผมผมพูดอย่างนี้ ผมกำลังจะพูดถึงการทำงานวันแรงงานนะครับซาโจ้อยากจะพูดอย่างนี้ว่าการ จะเปลี่ยนตัวเอง เราต้องเปลี่ยนตัวเองไปในทิศทางที่มันบวก มันบวกคือ การจะทำงานไปข้างหน้าข้างหน้า ผมอยากให้ทุกคนใช้ เขาเรียกว่า ทักษะตัวเองให้มากนะครับ เราทำอะไรอยู่ณปัจจุบันนี้เรียนรู้ให้เยอะๆ เรียนรู้ในสิ่งที่เราทำเราทำอะไรอยู่ฮะเราอยากเป็นนักฟุตบอล เราอยากจะเล่นเทนนิส เราอยากจะ เล่นกีฬา เราอยากจะทำอาหาร เราอยากเป็นช่างตัดผม เราอยากจะเป็นคนทำอะไรก็แล้วแต่ กิจกรรมเป็นหมอเป็นวิศวะอะไรก็แล้วแต่ เราต้องฝึกทักษะตรงนี้ให้เก่งนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองไปข้างหน้า ก้าวทำในสิ่งที่จะก้าวหน้า มองหาสิ่งที่ทำเป็นวิชาชีพ คือผมอยากจะชวนทุกคนคิดว่า อย่าทำอะไรที่มันง่ายเกินไปนะครับ คิดไม่ออกบอกไม่ถูก เหมือนถ้าย้อนยุคไปเหมือนไซโจ้ตอนไซโจ้เป็นวัยรุ่นนะ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ขับแท็กซี่ใช่ไหมฮะ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็ไปขับแท็กซี่ ขับแท็กซี่แล้วมาเปิดร้านกาแฟ ซึ่งซึ่งไซโจ้ไม่ได้บอกว่ามันมันไม่ดีนะฮะ คือมันเป็นงานที่ง่ายเกินไป มัน basic และใครๆก็ออกไปทำ เหมือนทุกวันนี้คิดไม่ออกบอกไม่ถูก ทำอะไรนะฮะ ไปขับแก๊ปอย่างเงี้ย คือคือผมไม่ได้บอกว่างานไม่ดี ผมอยากให้คนที่มีทักษะมีความสามารถในการในการมีความรู้อยู่แล้วนะฮะ ลองพัฒนาตัวเองเปลี่ยนไปทำในสิ่งที่เอ่ออย่างเราทำเชฟเราจะให้มันเก่งกว่านี้ เราจะพัฒนาตัวเองยังไงนะครับ ทุกๆอย่างถ้าเรารู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเองคิดดีๆ พัฒนาตัวเองแล้วเราจะเป็นคนที่ ใช้ความคิดมากกว่าใช้แรงคำว่าใช้ความคิดมากกว่าใช้แรงก็คือการทำงานที่ พัฒนาตัวเองก้าวหน้าพัฒนาแน่นอนครับทุกชีวิตต้องการความสำเร็จ คนเราจะสำเร็จได้มันต้องพัฒนาที่ตัวเราก่อน เป็นคนขยันขันแข็ง เป็นคน ฝึกฝนตัวเองกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลานะครับ รู้จัก เขาเรียกว่าการจะฝึกตัวเองเนี่ยต้องเริ่มต้นจากตัวเรา เราต้องเริ่มขยัน ฝึกตัวเอง ขยันยังไงฮะ ขยันดูตัวเองนี่แหละฮะ ให้ร่างกายเราแข็งแรง ให้จิตใจเราเข้มแข็ง ให้เรามีความอดทน สร้างตัวเอง ฝึกทักษะตัวเอง ถ้าเรายังทำแต่เก่าๆ เดิมๆ และมองหาแต่สิ่งง่ายๆ ที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อกี้เนี่ย ทำอะไรทุกอย่างทำมันดีหมดแหละฮะ แต่ถ้าเราจะก้าวหน้า เราต้องทำในทิศทางที่มันเปลี่ยนแปลงไป จาก ที่คนทำเยอะๆณปัจจุบันน่ะ เหมือนทุกวันนี้ผมก็มองขนาดมองผมทำร้านญี่ปุ่นนะฮะ ใครๆก็เปิดร้านญี่ปุ่น เปอร์เซ็นต์การที่ปิดก็เยอะมาก แต่ทีนี้ใครที่อยู่รอดยิ่งเจอสถานการณ์นี้ผมบอกเลยว่า ต้อง เอาประสบการณ์มาหล่อหลอม ไม่งั้นรอดยาก คุณกำลังทำอะไรอยู่ คนจงมองที่ตัวเองนะครับว่า เราต้องทำในสิ่งที่เราถนัดให้มันแข็งแกร่ง และก็ให้มันพัฒนาไปข้างหน้า แล้วคิดต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ๆอย่าให้ผมเนี่ยผมไปทำก่อสร้างมันก็ไม่ไหว ผมทำอาหารอยู่เนี่ยจะให้ผมไปเป็นไปไปเรียนทำเป็นวิศวะมันก็ไม่ได้ ถ้าเราเก่งอะไรเราอะไรแล้วเราพัฒนาต่อยอดไปเด้ถ้าคุณเป็นนักฟุตบอลอยู่แล้ว คุณไปต่อยอดคุณจะเป็นโค้ชหรือเปล่า อย่างเงี้ยนะครับ ฝึก ความขยันความอดทน ใช้สติปัญญาในการใช้ชีวิตทุกวันนะฮะและสำคัญที่สุด เราก็ต้องดูแลเรื่องความสุขให้ตัวเอง ตัวเองตัวเรานี่เป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าตัวเรามีความสุข เราจะช่วยเหลือผู้อื่นได้ การเกิดความสุข เราจะอยู่ดีสบาย และก็มีวิสัยทัศน์ที่ดี และก็ช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือคนรอบข้าง ช่วยเหลือสังคม และตัวเราก็จะมีความสุข ถ้าไม่เริ่มต้นที่ตัวเรา ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้ายังมีพฤติกรรมเดิมๆนะครับ เราก็จะใช้แรงมากกว่าใช้สติปัญญา ถ้าเราใช้สติปัญญา เราจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าการพัฒนาตัวเองจะก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะสโจ้ฝากนะครับ ไม่ได้บอกว่าตัวเองสำเร็จหรือตัวเองเก่งแล้ว แต่ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับ ก็เลยอยากจะแชร์วันนี้วันแรงงาน หนึ่งพฤษภาคม สองห้าหกห้า ก็สวัสดีทุกๆคน ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีครับ